Hello everyone, welcome to Sri Ratana Witthaya School. I'm going to let you to know more about our school. Don't hesitate to watch and listen.
各位大家好，欢迎大家来到ศรีรัตนา中学。现在我邀请大家观看我的学校。
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนศรีรัตนวิทยา
เข้าสู่โรงเรียนศรีรัตนวิทยา
มีวินัยใฝ่หาความรู้คู่จรรยา พัฒนาสุขภาพคือคำขวัญประจำโรงเรียนของเรา ซึ่งโรงเรียนศรีรัตนวิทยาของเรา ได้จัดการศึกษาพัฒนาผู้เรียน ดังวิสัยทัศน์ที่ว่า
โรงเรียนศรีรัตนวิทยา สถานศึกษาปลอดภัย ใส่ใจคุณธรรม เลิศล้ำวิชาการ สู่มาตรฐานสากล ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
โรงเรียนศรีรัตนวิทยา มีการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม โดยได้รับการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษา จากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนศรีรัตนวิทยา นำโดย ดร.ถวัลย์ สุนทรา และคณะกรรมการสถานศึกษาทุกๆท่าน ปัจจุบันฝ่ายบริหารโรงเรียนศรีรัตนวิทยา นำโดย นายชีวราชอ่อนหวาน ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีรัตนวิทยา และรองผู้อำนวยการ3ท่าน ดังนี้ 1. นายจิรศักดิ์ใจเรียง รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานงบประมาณ และฝ่ายบริหารงานบุคคล 2. นายณัฐภูมิแก้วภูล รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการ 3. นางภัทราดวงศรีดา รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป และฝ่ายกิจการนักเรียน ปัจจุบันมีจำนวนครูและบุคลากรทั้งสิ้น 115 คน และมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 1,685 คน
ด้านที่ 1 การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ครับ
โรงเรียนศรีรัตนวิทยา ให้ความสำคัญกับการดำเนินการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการในการกำหนดมาตรฐานการศึกษา และค่าเป้าหมายการศึกษา โดยผ่านความเห็นชอบ และประกาศใช้ให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียรับทราบ ตลอดจนมีการสร้างความรู้ความเข้าใจ และตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีการรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลสารสนเทศที่สำคัญ มีการกำหนดทิศทางการจัดการศึกษา กรอบกลยุทธ์พัฒนาการศึกษาที่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงอย่างเป็นรูปธรรม มีการประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาเป็นประจำทุกปี โดยมีการจัดทำรายงานผลการประเมินตนเองให้แก่หน่วยงานต้นสังกัด หรือหน่วยงานกำกับดูแลสถานศึกษา โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และเผยแพร่ต่อสาธารณชนเป็นประจำทุกปี
ด้านที่ 2 หลักสูตรและการจัดกระบวนการเรียนรู้ โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ค่ะ
มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่มีคุณภาพ ตามหลักสูตรกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ปรับปรุง 2560 ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โดยจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา 2 ระดับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ประกอบด้วย 3 แผนการเรียน 1. แผนการเรียนทั่วไป 2. แผนการเรียนห้องเรียนพิเศษกีฬา 3. แผนการเรียนห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ประกอบด้วย 4 แผนการเรียน 1. แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ 2. แผนการเรียนทั่วไป 3. แผนการเรียนห้องเรียนพิเศษกีฬา 4. แผนการเรียนห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ผลจากการจัดการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามที่สถานศึกษากำหนดไว้ ในมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนศรีรัตนวิทยา
ด้านที่ 3 การวัดและประเมินผลการศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ครับ
งานวัดและประเมินผลการศึกษา โรงเรียนศรีรัตนวิทยา มีการจัดทำคู่มือการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของโรงเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา ตลอดจนมีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ อาทิเช่น การวัดประเมินผลผ่านระบบ SDS การเช็คชื่อเข้าเรียนผ่านระบบ SMSS เป็นต้น มีการออกแบบเครื่องมือประเมินคุณภาพผู้เรียน มีการวัดผลผู้เรียนตามสภาพจริง และความแตกต่างของผู้เรียนทุกกลุ่ม มีการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียน โดยมีการประเมินก่อนเรียน ระหว่างเรียน และหลังเรียน ตลอดจนส่งเสริมความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และการอ่าน ตามแนวทางการประเมินพิซซ่าและโอเน็ต มีการวัดผลในระดับห้องเรียนไปถึงระดับชาติ ส่งผลให้ผู้เรียนจบหลักสูตรการศึกษาภาคบังคับได้ศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 หรือเทียบเท่า ในปีการศึกษา 2566 คิดเป็นร้อยละ 84.62 และจบหลักสูตรขั้นพื้นฐาน ได้ศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาหรือเทียบเท่า ในปีการศึกษา 2566 คิดเป็นร้อยละ 78.60
ด้านที่ 4 การใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ค่ะ
โรงเรียนมีการส่งเสริมการใช้สื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา อาทิ การใช้งานแพลตฟอร์มต่างๆ ในการมอบหมายงาน การใช้งานกระดานอัจฉริยะในห้องเรียนพิเศษ ISM ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการสร้าง และพัฒนาสื่อการสอน โดยจัดทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ มีการกำกับ ติดตาม การใช้คลังสื่อดิจิทัลระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center ส่งผลให้ใช้งานระบบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้การสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการนิเทศ ติดตามการจัดการเรียนรู้ที่ใช้แพลตฟอร์มด้านการศึกษา เพื่อความเป็นเลิศ DEEP โดยครูผู้สอนได้สมัครเป็นสมาชิก พัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มความรู้ และทักษะในการจัดการเรียนการสอนตามความสนใจ โดยเข้าศึกษาหาความรู้จากแพลตฟอร์มด้านการศึกษาความเป็นเลิศ DEEP
ด้านที่ 5 การนิเทศภายในโดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ครับ
ได้ดำเนินการนิเทศภายใน โดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน มีการกำหนดแผนการนิเทศภายใน โดยใช้ห้องเรียนเป็นฐานอย่างมีคุณภาพ มีการกำหนดผู้รับผิดชอบ แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการนิเทศ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดประเด็น กำหนดระยะเวลา และวิธีการนิเทศอย่างชัดเจน มีการจัดทำคู่มือการนิเทศ เป็นเครื่องมือเพื่อนิเทศ สร้างแบบนิเทศการจัดการเรียนรู้ เพื่อเป็นแนวทางและสร้างความเข้าใจของคณะกรรมการผู้นิเทศและครูผู้รับการนิเทศ มีการนำ ICT มาใช้ในรูปแบบต่างๆ อาทิ Line Facebook TikTok Google Meet Google Drive มีการดำเนินการตามปฏิทินที่กำหนด มีการวิเคราะห์และนำผลการนิเทศไปใช้พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพต่อไป โดยใช้กระบวนการ TLC ผ่านทีมบริหารโรงเรียนตามโครงสร้างการบริหาร และทีมกลุ่มสาระ
ด้านที่ 6 การน้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ค่ะ
โรงเรียนมีการน้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ โดยน้อมนำแนวคิดที่หลากหลายผ่านการดำเนินโครงการและกิจกรรม อาทิ กิจกรรมวันสำคัญของชาติและสถาบันพระมหากษัตริย์ กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา โครงการโรงเรียนคุณธรรม กิจกรรมชุมชนสร้างพื้นฐานการมีงานทำ มีอาชีพ กิจกรรมเปิดโลกอาชีพ กิจกรรมสภาผู้เรียน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือ ยุวกาชาด นักศึกษาวิชาทหาร และบำเพ็ญประโยชน์ และโครงการสวนพฤกษศาสตร์ ส่งผลให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีอาชีพสุจริต และเป็นพลเมืองที่ดี ตามพระบรมราโชบายในหลวงรัชกาลที่ 10
ด้านที่ 7 การอ่านส่งเสริมพัฒนาการอ่านการเขียนภาษาไทย โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ครับ
กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้ดำเนินการคัดกรองการอ่านการเขียน โดยใช้เครื่องมือในการคัดกรองการอ่านการเขียนที่หลากหลาย เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาการอ่านการเขียนอย่างต่อเนื่อง ด้วยโครงการวันสำคัญทางภาษาไทย ได้จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้เข้าร่วม อาทิ กิจกรรมการอ่านทำนองเสนาะ เขียนเรียงความ แต่งคำประพันธ์ วาดภาพระบายสี ตอบปัญหาภาษาไทย ประกวดตัวละครในวรรณคดี กิจกรรมห้องสมุด Book for Share แบ่งปันหนังสือที่น่าอ่าน สมุดบันทึกการอ่าน ส่งเสริมผู้เรียนเข้าร่วมแข่งขันสัปดาห์วันภาษาแห่งชาติ และร่วมแข่งขันศิลปหัตถกรรม ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาภาษาไทย ระดับ 3 ขึ้นไป ปีการศึกษา 2565 ร้อยละ 76.68 ผลการทดสอบโอเน็ตวิชาภาษาไทย ระดับชั้นม.3 และระดับชั้นม.6 คะแนนระดับโรงเรียนสูงกว่าระดับประเทศ ผลการคัดกรองการอ่านการเขียนปีการศึกษา 2565 ผู้เรียนอยู่ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 80.49
ด้านที่ 8 การจัดการเรียนการสอนภาษาต่างประเทศ โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ค่ะ
กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ มีการจัดหลักสูตรการเรียนการสอนภาษาอังกฤษและภาษาจีน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 มีการนิเทศจัดการเรียนการสอน จัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหา และส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนสู่การแข่งขันทักษะวิชาการ จนได้รับรางวัลต่างๆ กิจกรรมการสอนภาษาอังกฤษ มีกิจกรรมให้ผู้เรียนได้เข้าร่วมอย่างหลากหลาย อาทิ กิจกรรมพูดภาษาอังกฤษหน้าเสาธง กิจกรรมวันคริสต์มาส กิจกรรมค่ายภาษาอังกฤษ เป็นต้น ส่งผลให้ผู้เรียนมีทักษะและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาอังกฤษที่ดีขึ้น และกิจกรรมการเรียนการสอนของภาษาจีน ก็มีกิจกรรมให้ผู้เรียนได้เข้าร่วมตามความสนใจ อาทิ กิจกรรมพูดภาษาจีนหน้าเสาธง กิจกรรมวันตรุษจีน การแข่งขันทักษะทางภาษาในโอกาสต่างๆ ส่งผลให้ผู้เรียนมีทักษะ มีเจตคติที่ดี และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาจีนที่ดีขึ้น เสริมสร้างความมั่นใจให้กับผู้เรียน โดยการสอนภาษาอังกฤษจากเจ้าของภาษา หรือครูชาวต่างชาติ มีการพัฒนานวัตกรรมทางการสอนอย่างสม่ำเสมอ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านกระบวนการ PLC และมีการบูรณาการระหว่างกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ
ด้านที่ 9 โรงเรียนคุณธรรม สพฐ ประจำปีการศึกษา 2567 โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ครับ
ข้อมูลด้านบริบทเบื้องต้นของโรงเรียนศรีรัตนวิทยา มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน มีความสวยงาม มีแหล่งเรียนรู้ เป็นสถานศึกษาที่มีความสะอาด น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ด้านสภาพชุมชนใกล้เคียง รอบๆบริเวณโรงเรียน พื้นที่ส่วนใหญ่ทำการเกษตร อาทิ นาข้าว สวนยางพารา สวนผลไม้ เป็นต้น การดำเนินงานของโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนมีการกำหนดเป็นนโยบาย เพื่อให้โรงเรียนได้เป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ตามประเด็นที่กำหนด ซึ่งอยู่ระหว่างการวางแผนดำเนินงานตามโครงการ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ และดำเนินการตามแผน มีการนิเทศติดตามภายใน การทบทวนหลังการปฏิบัติงาน AAR มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ให้กับผู้เรียนอย่างหลากหลาย อาทิ กิจกรรมคารวะธรรม กิจกรรมทำบุญตักบาตรทุกเดือน กิจกรรมทำบุญตักบาตรวันสถาปนาโรงเรียน กิจกรรมทำความสะอาดเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบ ชุมชน To be Number One กิจกรรมสภาผู้เรียนเป็นต้น ซึ่งสอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า ยิ้มไหว้ทักทายดี มีจิตอาสา